นี่พี่น้อง ผักอีตู พี่น้อง อุ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ย ตายคืนเลยบัดนี้ อืมผู้ใดได้กินตายคืนพี่น้องเอ้ย อืม สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับพี่น้องมาอยู่เฮือนอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็บ่ได้ไปไสมาไสนะครับอยู่แต่ในเฮือนนะครับเฝ้าแต่หัวแต่สวนครับอยู่กับพ่อกับแม่กับน้อง นะครับพากันเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอู้ จักอยู่ไสนะครับ <laughs> เออมันไปไสบ่ได้ครับพี่น้องครับ โควิดนะนะครับโควิดโคโควิดนี่แหละนะครับเนาะ ถ้ามันไปไหนไม่ได้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านนะครับทำอาหารกินเองนะครับมื้อนี้ครับบ่าวเต๋อขอเสนอเมนู แกงหน่อไม้ ครัวเลาะเซาะแซบครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องแกงหน่อไม้เฮาพี่น้องครบนะครับมีเห็ดนะครับเห็ดแล้วก็มีบักอื้อนะครับเนาะ บักบวบนะครับพี่น้องแล้วก็ผักต่างๆนานาชนิดครบครันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนี่ ครบเครื่องครบครันนะครับนี่นะพี่น้อง นะนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใส่นะครับอันแรกเลยก็คือนี่นะครับหม้อนี่ เตรียมหม้อมานะครับนี่เตรียมหม้อนะพี่น้องนะ หม้อนี่คือหม้อเปล่าๆนะครับไม่มีอะไรนะครับนี่ของแท้ นะฮะหม้อเปล่าๆต้องลงไป อย่าเพิ่งใส่อะไรนะครับอย่าเพิ่งเอาเปิดฟงเปิดไฟนะครับ พอเราจะเริ่มต้นจากการเอา น้ำยานางนะครับปกตินะครับอยู่ในสวนเราก็มีนะครับแต่ว่า มันโตไม่ทัน มันใหญ่ไม่ทันพี่น้องเลย ก็เลยไปซื้อเอาอยู่ตลาดมานะครับ หน่อไม้ก็ทั้งหลังนี่ครับกอทั้งหลัง นี่ครับอันนี้เป็นน้ำยานางนะครับ น้ำยานางพี่น้องใส่ลงไปเลย นะครับ หนึ่งถุงครับพี่น้อง น้ำยานางนะครับอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เราแสบกระเพาะนะครับ น้ำยานางแล้วก็ข้าวเบื่อครับพี่น้อง ข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อคือข้าวนะครับ ข้าวหมานะที่เขามามาเขาไว้จังหน่อยนึงแล้วก็เขาก็มาตำ นะครับใส่เครื่องจังหน่อยนะครับมีนะครับนี่ก็คือข้าวเบื่อครับพี่น้องครับมีบักพริกกับหอมแดงนะครับตำใส่กัน เอาลงไปปุ๊บ คลุนซะก่อนพี่น้องเลย คลุนให้เข้ากันก่อน ครับ เพื่อให้มันแตกข้าวเบื่อมันแตกนะครับเนาะจังบ่เป็นก้อนโคโลกิเล บ่ซั่นก็มากินข้าวเหนียวแล้วครับเป็นเป็นก้อนอยู่ พี่น้อง เอาลงไปแล้วคนนี่มันก็สิเข้ากันได้บัดทีนี้ พี่น้องเอ้ย น้ำข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อกับ เข้ากันเนาะ เอาหน่อไม้ลงบัดนี้พี่น้องนี่ หน่อไม้นะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับต้มเรียบร้อยนะครับหน่อไม้นี่ ลงไปเลยนะครับ โอ้หอมขนาดหน่อไม้ก็ได้น้องเอ้ย หน่อไม้ลงไปเสร็จแล้วก็คนจักหน่อยนะครับคน หรือคนให้เข้ากันนั่นแหละ ให้มันเข้าเครื่องจักหน่อย ทำไมเราไม่เปิดไฟก่อนครับเพราะว่า เรากลัวข้าวเบื่อนะครับมันจะเป็นก้อนโคโลคิเล่ไม่ทันกันนะมันสุกก่อน ข้าวเบื่อมันจะสุกก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดลงนะวันนี้ เอาเห็ดลงพี่น้องเลย นี่ครับ เห็ด อย่าลืมนะครับก่อนทำอาหารนะก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ เครื่องปรุงนี่ที่หลังครับพี่น้อง เห็ดลงซะก่อนครับเห็ดสามอย่างนะครับ หม้อใหญ่ๆนะครับพี่น้องกินกันสี่ห้าคนนี่ก็ ตาสวดตาดูนเนี่ยอืมเพราะว่าหยัง แซ่บเนาะครับเนาะอืม อืมคลิปวิดีโอข่อยสิติดเหลืองกันย้อนเจ้าอย่างเท่าบิงโก จะมาค้างฮือๆอยู่นี่ นะ โอ้ย ย่านอยู่เด้อย่านอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ อืม ยังได้แกงเพิ่นใส่ หน่อไม้อยู่เด้อมื้อนี้เด้อ อ่าพอเอาหน่อไม้เอาเอาเห็ดลงแล้วก็คาร่นอีกคือกันครับพี่น้อง คาร่นจักหน่อย เพื่อให้มันเข้ามันมักกันนะ เป็นสูตรของเรานะครับนี่ เป็นสูตรของเราเลยนะ แกงหน่อไม้นี่คือจะมีตอนบ้างแล้วก็ขลุกขลิกบ้างนะครับ นะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ให้มันเข้ากันไว้นะครับมันจะได้เครื่องที่เราตำเมื่อกี้นี่ มันจะเข้าอยู่ในในหน่อไม้ในเห็ดนี่ครับนะ แล้วก็บักอึนะครับพี่น้อง บักอึที่หลังเนาะบักอึบักอึ
บักอื้อกับบักพริกลงเลย
บักอึเนาะ
จงไว้แต่บักบวบกับผัก
แล้วก็บักพริกเออแล้วก็บักอึครับพี่น้อง บักอึครับ
พริกก็ลงไปเลย
บักพริก บักอึกับบักพริกนะครับบักพริกนี่บักพริก บักพริกหน่วยนะบักพริกหลอนี่ลูกระเบิด สำหรับคนชอบเผ็ดก็กัดบักพริกหลอเลย กัดบักพริกหน่วยนี่แหละนะครับเนาะ น้ำตาแตกไปเลยนะ เออ บักบวบก็ไว้ที่หลังเนาะ
ไว้ที่หลัง
เอาได้การบ่นี่พี่น้อง
คนให้เข้ากันแล้วเปิดไฟ
นี่เฮ็ดง่ายๆครับแกงหน่อไม้นี่บ่ได้มีหยังยากนะครับเราเตรียมเครื่องครบเบิดล่ะนะครับ อาหารอีสานบ้านเราเฮ็ดง่ายๆครับ หากินได้ตามฮั้วตามสวนเลยนะครับ มีผักอันใดที่เราเอามาใส่ได้ก็เอามาใส่ได้
เปิดไฟ
เอาบาดนี้ดังไฟบาดนี้พี่น้องเอ้ยคือเก่าครับเทียนจากวัดห้างครับพี่น้องนี่คือเก่าติดตามให้ได้นะครับพี่น้องเด้อติดตามต่อไปนะครับพี่น้องนะครับมาเทียนนี่มันสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวต้องมีสักคลิปหนึ่งแหละครับที่เกี่ยวกับเทียนตัวนี้นะครับพี่น้องดับซ้ำ <laughs> เอออืมดับซ้ำนะครับเทียนเก่าเทียนเทียนเก่าเทียนแก่โบราณนะครับพี่น้องอืมเทียนเก่าโบราณเออเรียบร้อยดับนี่ครับนี่พี่น้องนี่พร้อมเด้อแกงได้บัดนี้ปรุงครับบัดนี้พี่น้องปรุงซะก่อนดิครับปลาแดกก็ปลาแดกอย่างดีนะครับหอมหุยอุ้ยปลาแดกไหมหอมขนาดพี่น้องเลยก็ต้องการนะครับสปอนเซอร์นะครับปลาแดกนะครับถ้าใครที่จะสนับสนุนเรานะครับซอสหนึ่งครับพี่น้องตะหลิวหนึ่งเนาะพอบ่นี่ทัพพีหนึ่งทัพพีหนึ่งไหมพอพี่ทัพพีหนึ่งครับพี่น้องผงชูรสนะครับขาดบ่ได้เลยนะแล้วแต่มักเด้อครับเด้อผงชูรสนี่บ่ได้มักหน่อยก็มักหลายก็ใส่เอานะครับมันมักแซ่บหลายก็ใส่หลายครับมักแซ่บหน่อยก็ใส่น้อยอืมจักน้อยอันนี้ครับอันนี้เราใส่บ่หลายอันนี้เครื่องซอยปรุงรสคนเนาะโอ้หอมขนาดพี่น้องเอ้ยหอมแท้อันนี้พี่น้องพี่น้องครับบ่าวเต๋อเบิ่งแล้วนะครับว่าหน่อไม้มันหลายนะครับพี่น้องเลยต้องได้เพิ่มนะครับเพิ่มน้ำยานางครับอีกเครื่องหนึ่งครับพี่น้องอันนี้เราสำรองไว้แล้วครับนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าบางทีเราเอาหน่อไม้มาเยอะนะครับเราใส่เครื่องเยอะย่านมันบ่นัวย่านมันบ่พอสดนะครับเพราะว่าเฮือนนี่นี่สดน้ำนะครับเน้นสดน้ำเน้นจ้ำน้ำนะเครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอดีครับพี่น้อง มัดไว้ครับอันนี้ คันบ่ใช้ก็ถิ้มพี่น้อง <laughs> มัดไว้ซื่อดอกนะครับ คันบ่ใช้ก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับ ใช้ได้อีกอยู่ ประหยัดเด้พี่น้องเอ้ย ในยุคประหยัดนะครับเนาะ แกงหน่อไม้เบิดนี่ก็ประมาณห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเครื่องก็ได้ เพราะว่าหน่อไม้ก็เอาในสวนครับพี่น้องครับ ปลูกไว้นะครับ พ่อปลูกไว้ให้ไร่หนึ่งครับหน่อไม้ นาก็มีอยู่หว่างสี่ห้าร้อยไร่นี่แหละครับพี่น้องบ่หลายนะครับ นาก็ได้ อืม พริกก็มีประมาณซาวกว่าไร่ครับพี่น้อง บักพริก อยากกินลงไปเก็บเอาเลยนะครับ แต่ว่าไปเก็บเอาตอนเจ้าของ <laughs> อิหยังนะ ไปเก็บเอาตอนเจ้าของเขาอยู่เด้ <laughs> ไปเก็บเอาตอนเจ้าของเขาอยู่นี่ ตายแล่นบ่ทัน <laughs> โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก เอ้า อันนี้ปิดฝาเนาะบัดนี้เนาะ ปล่อยไว้จักหน่อยครับ ให้มันร้อนจักหน่อยหนึ่งครับ มันสุกแล้วเราก็สิได้มาซิมเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็เอาเครื่องที่เหลือนี่ลง ซิมรสชาติมันแล้วก็ลองซิมเบิ่ง คันมันบ่นัวก็ใส่อีกพี่น้องเอ้ย ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ รายการบ้านฟดออกๆนะครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ยะนางนะครับ แกงหน่อไม้ใส่ยะนาง สูตรครัวเลาะเซาะแซบนะครับ หอมขนาดครับ หอมปลาแดกก็หอมหอม ทุกอย่างครับ เครื่องอยู่ในนี่นะครับ เอานี่ลงเนาะบัดนี้เนาะ บักบวบครับพี่น้องครับ บักบวบ บักบวบเด้ บักบวบนะครับ โอ้ย คือบ่มีผักอันเนาะ โอ้ย ผักอัน อีตู้นานะ ผักหยังฮึ ผักกะแยงเนาะ
เด
นี่ ผักกะแยง
เอออย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนบักบวบก่อน
บวบครับ เอาบวบ บักบวบนะครับบักบวบ
อืมเอาบักบวบตักลงไปไว้ทางใต้
ตอนนี้เรากำลังคนบวบนะครับ เพื่อเอาบวบลงไปไว้ทางใต้นะครับ เพื่อให้บวบสุกนะครับพี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลย ตัวกล้องมาใส่นี่นะ เย็นมาเลย เออ เย็นมาเครื่องใส่นี่ ใส่หม้อเห็นอยู่บ่ เออ โอ้ย พี่น้องครับนี่ นี่ แกงหน่อไม้ครับนี่ คักเลยนี่ บักบวบกำลังสิสุกซั่นล่ะครับพี่น้องครับ เออ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คนเรามันบ่มีหม้องไว้เงินน่ะนะ สิไปจ่ายก็ โอ้ย อึดอัดครับ กินหน่อไม้นี่ล่ะ อืม เก็บไว้ แพงไว้ให้ลูกให้เต้าครับ เงินบ่น้อยบ่หลายดอก สิไปถอนธนาคารก็ยังบ่ ฮอดบ่อยากให้ถอนพู้นล่ะ พี่น้อง ซิมจักหน่อย ป๊าดโธ่ คำเดียวบ่ได้ครับซิมนี่ ปาดคือมาแซ่บแท้พี่น้องแซ่บอุ๊ยปาดคือมาแซ่บแท้นี่ข้าวฮ้อนๆเด้เนาะ
บัวยังเหลืออยู่
นี่พี่น้องผักอีตู่ครับ
ผักคะไว้ปิดท้ายเดี๋ยวเอาซุมนี้ลงแล้วคนคนก่อนให้บักบวบมันลงได้นะอืมคน
พี่น้องอุ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ยตายคืนเลยบัดนี้อืมผู้ใดได้กินตายคืนพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
โอ้แจ๋วขนาด
อืม
ปิดท้ายครับพี่น้องนี่ผักคะเอาสำหรับคนมักผักคะพี่น้องเอ้ยนี่
อืม เออ
ได้การบัดนี้เลียหูดังครับพี่น้องเอ้ยซิมจักหน่อยกันนะว้ายแซ่บอ้าวพี่น้องเอ้ยนี่ครับเมนูเด็ดนะครับของครัวเลาะเซาะแซบของเรานะครับก็คือแกงหน่อไม้นะครับสูตรครัวเลาะเซาะแซบนะครับน้ำฟกอ๊อกๆก็ตักใส่ถ้วยนะครับไปกินกันนะครับอย่ากินคนเดียวนะครับบอกเลยว่าอย่ากินคนเดียวควรจะซุมแซวกันนะครับแต่ส่วนพี่น้องนะครับที่อยู่ในต่างประเทศนะพี่เก่งนะครับคุณต้านะครับคุณแนนซี่นะครับที่บ่าวเต๋อกล่าวถึงนะครับนะคือคุณเชอรี่นะฮะที่เอ่ยชื่อไปก็มากินแกงหน่อไม้ด้วยกันเด้อถ้าแกงกินผู้เดียวนะครับให้เปิดวิดีโอคลิปนี้ขึ้นมานั่งกินกับบ่าวเต๋อกันแล้วกันเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าพบพ้อกันใหม่นะครับวิดีโอหน้าเมนูหยังติดตามกันครับเพราะเรายังมีเทียนเป็นปริศนาเอาไว้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสำบายดีสุภูสุคนเปิดอาลาดสวัสดีปะโลงโปงเปงจวด
รวด